แป๊บหนึ่งนะพ่อแม่รออยู่ลูกมาแล้วค่ะ <laughs> ใช่เข้มข้นมากก็เลยใช้นิดเดียวก็ใช้นิดเดียวก็พอเนาะอ่ะคุ้ม ทำง่ายเนาะเพราะว่าใช้ของเอโร่นะครับ ใครๆก็ใช้เอโร่เพราะเอโร่อยู่กับใครก็อร่อย อยากรู้ว่าวันนี้เรียวตะจะอร่อยเหมือนคนอื่นไหม จะทำโอยาโกะด้งนะครับแต่หุงข้าวก่อนนะครับหุงข้าวก่อนข้าวนี้ก็คือซาซานิชิกิ ของเอโร่นะครับผม เขาเรียกว่าข้าวนะครับนิดเดียวก็พอนะครับ ข้าวหนึ่งน้ำ หนึ่งจุดสอง นะครับ น่าจะประมาณนี้ พักนิดนึงประมาณสามสิบนาทีนะครับ สามสิบนาทีแล้วนะครับก็ผมจะเดี๋ยวนะโปรดิวเซอร์ทำไม ทำไมไม่ใช้อันนี้ตั้งแต่แรกนะครับทำไมต้องต้องใหญ่อีกรอบถ้าใช้อันนี้ตั้งแต่แรกก็จะจบจบนะครับคุณผู้ชมใช่ไหมครับผมสงสัยนะครับ ครับ อ่าผมข้าวเสร็จแล้วนะครับความจริงทีมงานเตรียมไว้แล้วนะครับมีสองอันนะฮะ โอ้สวย โอ้หอม โอ้ข้าวญี่ปุ่นครับ อร่อย เดี๋ยวจะทำซุปนะครับจะใช้น้ำซุปปลาแห้งเข้มข้นของเอโร่นะครับหนึ่งต่อสามนะครับ น้ำ ใช่เข้มข้นมากก็เลยใช้นิดเดียวก็ใช้นิดเดียวก็พอเนาะอ่ะคุ้ม ทำง่ายเนาะเพราะว่าใช้ของเอโร่นะครับ อ่า โชยุนะครับมิริน ชื่อโอยาโกะด้งความหมายรู้ไหมครับน่าสงสารมากนะครับโอยาโกะแปลว่าพ่อแม่กับลูกเนื้อไก่ก็คือพ่อแม่ไข่ไก่ก็คือลูกเมนูชื่อน่าสงสารไหมครับเดี๋ยวก็ได้เจอลูกนะแป๊บนึง รอแป๊บนึงจนถึงไก่สุกนะครับโอ้มันง่ายเนาะตอนแรกคิดว่ามันจะยาก ชอบทำอาหารหรอครับ
ได้เงิน
ไม่ไม่ชอบอ๋ออ๋อได้เงินอ๋อ
ได้เงิน
รู้จักแอโร่ไหมครับ
อร่อย
อร่อยมากใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
อ๋อ
ทุกบ้านต้องใช้
ใช่บ้านพี่ใช้อยู่ใช่ไหมครับ
ใช้อยู่ใช้อยู่
บางครั้งผมก็ใช้อยู่ชื่ออะไรนะครับ
โอยาโกะด้ง
อ๋อไม่ใช่กับพี่นะครับ เกียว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 สุกแล้วสุกแล้วสุกแล้ว อันนี้เรียกว่าต้องหอมญี่ปุ่นนากาเนกินะครับตีไข่แป๊บนึงนะพ่อแม่รออยู่ลูกมาแล้วค่ะ <laughs> สวัสดีครับพ่อแม่ สวัสดีครับรอสักขึ้นเดียวก็พอแล้วนะครับโอ้ได้แล้วได้แล้วได้แล้วโอ้ ผมก็ทำได้แล้วนะครับทุกคนสลัดเลยนะครับ แต่ผมรู้สึกว่ายังไม่พอนะครับต้องใส่สลัดของเอโร่นะครับ น่ากินจริงๆนะครับ อืมอร่อย รสชาติญี่ปุ่น อืม อร่อยมากครับ ทำง่ายมากเลยผมก็ทำได้เนาะฝากด้วยนะครับทุกคนใครๆก็ใช้เอโร่เพราะเอโร่อยู่กับใครก็อร่อย